สวัสดีค่ะ มาต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เนื่องจาก memory เต็มค่ะทุกคน โทรศัพท์ดับไปเฉยๆนี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องลบภาพเก่าออกนะคะ ลบภาพเก่าออกเราก็เลยได้มาถ่ายคลิปต่อจากคลิปที่ผ่านมาค่ะ คลิปที่ผ่านมานะคะ เราพูดถึงกวักมรกตนะคะ ที่เหลือแต่ตอนะ แบบนี้แบบนี้นะ เขาจะสามารถมียอดใหม่มีหน่อใหม่ได้หรือไม่ กรณีที่เขาไม่มีต้นแม่เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูต้นนี้ก่อนนะ ซึ่งอยู่หน้าบ้าน เราปลูกไว้นอกบ้านนะคะ ปลูกไว้นอกบ้าน บริเวณถนนหน้าบ้าน ส่วนต้นนี้เป็นหอมเลยค่ะทุกคน หอมเลยปลูกไว้กินเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาต้นใหญ่ แตกกอเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องหมั่นลอกใบเก่าออกนะคะ ลอกใบเก่าออก เอาใบเก่าไปกินค่ะ เราก็จะได้หอมเลยที่แตกกอจำนวนมาก และที่สำคัญนะคะ ต้องวางไว้ที่มีแสงแดดนะคะ เพราะว่าหอมเลยชอบแดดค่ะ ยิ่งลอกใบเก่า ยิ่งแตก ยิ่งวางไว้ที่ที่มีแดดต้นจะตรงแล้วก็ต้นจะสวยนะคะ เนี่ยอย่างใบที่หักๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเด็ดออกเด็ดออกได้เลยนะ พอดีตั้งใจออกมาเก็บหอมนี่แหละค่ะทุกคน ตั้งใจออกมาเก็บหอมแต่ว่านึกได้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปกวักมรกต ก็เลยต้องมาทั้งเก็บหอมทั้งถ่ายคลิปแล้วกันนะคะ มาต่อจากที่เราได้เกริ่นๆต้นคลิปนะคะว่าถ้ากวักมรกตเหลือแต่ตอนะคะ เหลือแต่ตอเขาจะมียอดใหม่หรือไม่ หมายถึงว่าถ้าเราตัดตอเขาตัดก้านนะคะ แบบนี้เพื่อตัดไปขายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะตอแบบนี้ เหลือตอแบบนี้ นี่คือยอดใหม่ที่แทงขึ้นมาหลังจากที่เราตัดตอไปนะทุกคน เนี่ยกลุ่มนี้นะ ต้นนี้นะคะก่อนหน้านี้ ก็เป็นอีกต้นที่เราตัดก้านเข้าขาย จนเหลือแต่ตอ ก้านที่ทุกคนเห็นก้านนี้นะคะ ที่เพื่อนไม่เลือกเนื่องจากว่าเขาเป็นก้านที่เขียวเขียวค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนก็เลยไม่เลือก และที่สำคัญช่วงนั้นเขาก็ยังเป็นก้านอ่อนด้วยนะคะ เราก็เลยต้องเก็บก้านนี้ไว้ วันเวลาผ่านไปก้านเขาก็ใหญ่ ก้านเขาก็โต ส่วนก้านอื่นๆที่เราตัดขายไปนะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้แหละทุกคน ส่วนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่แทงยอดขึ้นมาใหม่หลังจากที่เรา ตัดก้านเหลือแต่ตอนะคะ ในกระถางนี้ก็จะเหลือ ก้านนี้ก้านที่หนึ่งแล้วก็ยอดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นยอดอ่อนนะคะ วันนี้เราก็จะ สำรวจดูค่ะ อย่าง ก้านนี้นะคะ เราจะยังไม่ตัดเพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่นะ ถ้าเราตัดตอนนี้นะคะ ลูกเขาจะโตช้า เราต้อง รอให้ลูกเขาประมาณว่ามีใบออกมาก่อนนะทุกคน มีตรงยอดเนี่ยมีใบออกมาก่อน แล้วเราค่อยตัดต้นแม่เอาไปชำ เหลือแต่ตอก็สามารถ มียอดใหม่ได้นะทุกคนดู นี่หอม หอมเลย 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 มาเก็บหอมเลย แล้วก็เก็บมะเขือ มะเขือไม่ได้รดน้ำหลายวัน เก็บมะเขือไปทำส้มตำค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นเสียนนาคราช ต้นเสียนนาคราชเนี่ยก้านเขาจะลายๆแบบนี้นะทุกคน ราคาจะสูงกว่าห่อเงินห่อทอง บางคนอาจจะเข้าใจว่าต้นนี้เป็นห่อเงินห่อทองนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ นี่คือเสียนนาคราช เสียนนาคราช ส่วนต้นนี้เป็นห่อเงินห่อทองนะคะ ใบเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นเขาก็จะเขียวๆนะคะ ถ้าเทียบความสูงความ อลังการเนี่ยสู้ เสียนนาคราชไม่ได้ทุกคน ใบเขาจะกางออก แผ่แบบรัศมี งั้นใครที่ปลูก เสียนนาคราชเนี่ยนะคะ ก็ต้องเตรียมกระถางใหญ่ๆนะ เพราะว่าต้นเขาสูงมาก สูงเป็นเมตรครึ่งเลยนะทุกคน เมตรครึ่ง2 เมตรเลยนะ แต่ถ้าเป็นห่อเงินห่อทองเนี่ยจะสูงเต็มที่เนี่ยที่เราเคยเห็น ไม่เกินเมตรครึ่งค่ะทุกคน ที่เราเคยเห็นต้นเสียนนาคราชที่ต้นใหญ่ๆนะคะ ในชุมชนที่เขาปลูกสูงประมาณ3 เมตรนะคะ ต้นใหญ่มาก พอดีเดินมาเก็บหอมแล้วก็เก็บมะเขือเทศค่ะทุกคน <laughs> ไปเจอต้นเสียนนาคราช มาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็เหลือแต่ตอค่ะทุกคน ก็กำลังขึ้นยอดใหม่ ส่วนก้านนี้เป็นก้านเขียวนะเนี่ย มาดูต้นลูกเขา เนี่ยแบบนี้เนี่ยโอเคเลย ส่วน กอนี้นะคะ ก็กำลังมียอดใหม่ ยอดใหม่ ยอดใหม่ อันนี้หญ้านะเนี่ย วัชพืชเราไม่ได้ถอนออก ว้าว ประกายดาวเรา กำลัง งามเลยทุกคน ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นลิ้นมังกร ลิ้นมังกรสำริดนะ นี่กำลังแตกยอด ก่อนหน้านี้เราก็ปลูกต้นเล็กๆค่ะทุกคนเขาก็โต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 แล้วก็เริ่มแตกออกมาแบบนี้ เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะเราขาย ต้นละ199นะคะ แต่ถ้ากระถางนี้1 2ต้นนี้มี3เราขอราคา299บาทรวมส่งนะ ต้นสูงอยู่นะทุกคนต้นสูง ส่วนต้นนี้เป็นขี้ปลาวาฬนะ ขี้ปลาวาฬด่าง มีประมาณ4ใบ ใครสนใจเราขาย250บาทรวมส่งให้นะ มาดูหอมเลยกลุ่มนี้ค่ะทุกคน กลุ่มนี้เราแทบจะไม่ได้เดินมาเลยทุกคน ดู น้ำก็ไม่ได้ลด และที่สำคัญค่ะ หอมเลยเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลนะทุกคนต้นเขาก็จะเล็กลงเล็กลงแบบนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีการลอกใบเก่าออก ดังนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกหอมเลยต้องหมั่นลอกใบเก่าออกให้เขาแตกกอแตกกอเขาจะได้ต้นใหญ่นะคะ อันนี้เกิดจากเราไม่ลอกใบเก่าออก เราปล่อยแบบทิ้งๆไว้แบบนี้นะเราสามารถเอาไปปลูก ให้เขาเจริญเติบโตได้เลยนะเนี่ยแบบนี้ เนี่ยเราไม่ได้รดน้ำเราต้องดูแลละกลุ่มนี้ มาที่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ เหรอ น่าจะเป็นกลุ่มที่เราเคยเอามา ฝาก เสียบก้านไว้นะทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นยอดใหม่ ส่วน กลุ่มนี้นะคะก็กำลัง แทงยอดใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวดูกันนะว่าด่างหรือเปล่า โอ้ด่างอยู่นะทุกคน เนี่ยด่างอยู่นะ กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้เราตัดก้านขายค่ะทุกคน ตัดก้านขายทีนี้เนี่ย เหลือก้านเขียวที่เป็นก้านแบบไม่ด่างนะคะเพื่อนไม่ซื้อใช่ไหมคะ เราก็เลยเก็บไว้ใน ในกระถางนี่แหละ หมายถึงว่าเราขายไม่ได้นะคะ เราก็เลยเอามาปลูก แล้วก็ตอกลุ่มนี้นะคะ ตอกลุ่มนี้ก็อยู่ด้านล่างนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ วันเวลาผ่านไปเขาก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา ด่างอยู่นะทุกคน ด่าง เนี่ยด่างนะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกกวักมรกตแล้วก็ได้ใบที่เป็นลักษณะใบเขียวนะคะเนี่ยก้านนี้ใบเขียว เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งท้อใจนะ เขาจะให้ยอดใหม่เราขึ้นมา ซึ่งเป็นยอดด่างนะเนี่ยเห็นไหม ด่างด่างด่าง ต้นนี้เป็นกวักมรกต ยอดทองนะคะ อันนี้ยอดทอง ส่วนกลุ่มนี้ก็ เป็นกลุ่มเหลือแต่ตอแล้วก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา